ห้า อาหารส่งผลดีกับฮอร์โมนของผู้หญิง ใครเป็นบ้าง บางวันกินเท่าเดิม แต่พุงป่อง หงุดหงิด นอนไม่หลับ อาจไม่ใช่เพราะอายุนะคะ เป็นเพราะฮอร์โมนของร่างกายเราเปลี่ยนค่ะ คลิปนี้มาฟัง ห้า อาหารที่ช่วยให้ร่างกายของผู้หญิงทำงานสัมพันธ์กับฮอร์โมนมากขึ้นกันค่ะ หนึ่ง อะโวคาโด เป็นแหล่งไขมันดีที่ร่างกายใช้สร้างฮอร์โมนเพศ เอสโตรเจน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในเรื่องของรอบเดือนและอารมณ์ ไขมันดีในอะโวคาโดยังช่วยให้เซลล์สมองและเซลล์ฮอร์โมนสื่อสารกันได้ดีด้วย เพื่อนๆอาจจะลองทานโดยการทำสลัดอะโวคาโดหรือไปทำเป็นสมูทตี้ก็ได้นะคะ และช่วงเวลาที่ดีคือช่วงก่อนหรือระหว่างไข่ตก ก็ประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่ของรอบเดือน สอง อาหารรสขมอ่อนๆค่ะ เช่นมะระ ผักขม ล็อกเก็ต ขิง หรือมะนาว ซึ่งผักรสขมมีสารธรรมชาติที่ช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารและกระตุ้นการทำงานของตับ เหมาะกับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกที่อยากจะดูแลการเผาผลาญและขับของเสียตามธรรมชาติ เพราะตับเป็นอวัยวะที่สำคัญมากเลยในการจัดการกับฮอร์โมนส่วนเกิน สาม เมล็ดพืชดีต่อฮอร์โมน เมล็ดแฟลกมีไฟโตเอสโตรเจนตามธรรมชาติ และเมล็ดฟักทองมีสังกะสีที่ร่างกายใช้ในการสร้างโปรเจสเตอโรน เราสามารถปรับการทานตามรอบเดือน เขาเรียกว่า seed cycling หมายถึงการทานเมล็ดแฟลกในช่วงต้นรอบ และเมล็ดฟักทองในช่วงหลัง ซึ่งช่วยให้ร่างกายรักษาสมดุลฮอร์โมนได้ดีขึ้นโดยธรรมชาติ สี่ ผักหัวที่ให้พลังงานดี มันเทศ ฟักทอง เผือก เป็นคาร์บเชิงซ้อนที่ช่วยให้ระดับน้ำตาลคงที่ เหมาะกับช่วงก่อนมีประจำเดือนและวันที่เครียด เพราะร่างกายต้องการพลังงานเพิ่ม เพื่อให้ระดับฮอร์โมนและอารมณ์ทำงานได้ปกติ ห้า เนื้อสัตว์ที่ได้คุณภาพค่ะ เช่นเนื้อวัวออร์แกนิก หรือไก่บ้าน มีกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายใช้สร้างฮอร์โมนและสารสื่อประสาท โดยเฉพาะทริปโตเฟนที่ช่วยสร้างเซโรโทนิน ฮอร์โมนแห่งความสุข ซึ่งมีผลกับอารมณ์และหลับสบายขึ้น อาหารเหล่านี้ไม่ใช่ยานะคะ แต่เป็นตัวช่วยตามธรรมชาติที่ร่างกายของผู้หญิงทำงานได้สมดุลขึ้น มีใครชอบทานข้อไหน และไปทำเมนูอะไรเด็ดๆ เขียนแชร์กันได้นะคะ ผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกที่สนใจดูแลสุขภาพ สนใจการปรับสมดุลฮอร์โมน พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ